สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็นะครับเจอกันกับเช้าๆก็จะเป็นแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เมื่อวานนี้เนาะนะครับเมื่อวานนี้ตอน ในคลิปก็คือว่าถ้าเกิดผมบอกว่าแนวทางถ้าไม่มาเนาะก็จะจะหยุดลงนะครับพี่ๆรอบเช้านี่มาเป็นตัวเด่นเลยนะครับเนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ เช้าให้เก้ากับเจ็ดนะครับผลที่ออกแปด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้านะครับพี่ๆท่านใดที่เอา เก้าหรือเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดนะครับหรือว่าเอา เก้ากับเจ็ดประกบคู่กันนะครับก็เข้าไปเต็มๆเนาะเจ็ด เก้านะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนรอบบ่ายนะครับให้หกกับห้าผลที่ออกสาม เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้านะครับ ในรอบบ่าย <coughs> ไม่มานะครับพี่เนาะ รอบบ่ายนี้ไม่มาเนาะทำไมไม่เป็น เนาะทำไมไม่เป็นแนวทางรอบบ่ายนะครับพี่จะได้เด้งๆเนาะห้าไปอยู่เช้านะครับเนี่ย หลายๆครั้งครับแนวทางก็จะสลับกันนะครับพี่บางทีก็เนาะ ให้เช้าออกบ่ายให้บ่ายออกเช้านะครับจะประมาณนี้นะครับแนวทางแล้วก็แนวทางหุ้นนิเคอิช่วงนี้ก็คือก็คือเหมือนเขาจะตามกัน บางวันเนี่ยเขาจะออกตัวเดียวกันเช้าบ่ายนะครับ ลองสังเกตดูได้นะครับพี่ๆ ส่วนแนวทางของวันศุกร์นะครับศุกร์ที่สามสิบเอ็ดนะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ ช่วงนี้เย็นๆนะครับก็จะเงียบๆหน่อยนะครับพี่ๆเพราะว่าแนวทางฮานอยนั้นเขาหยุดนะครับวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะครับ วันที่หนึ่งน่าจะเริ่มออกผลปกตินะครับสำหรับสามนอยเนาะ ฮานอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ หุ้นนะครับเช้าวันนี้นะครับผมให้ไป เลขสามกับ เลขห้านะครับพี่ๆรูดไปที่ เลขห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด สามตัวนะครับสามห้าศูนย์นะครับผม ห้าศูนย์ ห้าแปด สามศูนย์นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับ รอบบ่ายได้ เก้ากับเจ็ดนะครับพี่พี่ เก้ากับเจ็ด รูดที่เจ็ดนะครับเมื่อวานนี้เก้าบนเก้าล่างเนาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหก สามตัวนะครับ เก้าเจ็ดหก สำหรับแนวทางนะครับก็จับประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะท่านใดชื่นชอบนะครับในเช้าหรือบ่าย ท่านใดชื่นชอบเช้าหรือบ่ายก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับสำหรับแนวทางวันศุกร์เนาะก่อนหยุดสองวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ